สวัสดีครับวันนี้เราจะอยู่ในช่อง bulldog tv นะครับอยู่กับผมนะครับเช่นเดิมจะเรียก Bulldog หรือปักก็คนคนเดียวกันนะครับเราทำสองช่อง เนื่องจากต้องแบ่งนะครับเขาเรียกว่าเวอร์ชั่นกันไปในแต่ละอัน patch list ทำให้แล้วนะครับไปตามติดกันได้ใน patch list นะสำหรับหลายๆท่านที่กำลังงงงวยอะไรก็แล้วแต่นะครับกรุณาไปดูใน patch list ได้เลยผมได้ทำการนะครับเรียบร้อยแล้วใน patch list ให้ทุกท่านเนี่ยไปนั่งดูตาหยดตาเยิ้มตาฉ่ำกันเอานะครับนะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้เร่งรีบในการที่แบบว่าเฮ้ยมึงต้องจบภายในสิบห้านาทีสามสิบนาทีอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะเนื่องจากเราเนี่ยจะดื่มด่ำกับเนื้อหากันไปเรื่อยๆทีละตอนลงกันไปเรื่อยๆนะบางทีลงไปแล้วเนี่ยมันก็ถ้าไม่ถูกใจผมเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนให้เสียงเบาเกินก็ไม่ก็ถ้าเกิดบอกเฮ้ยพี่เสียงเบาผมก็เปลี่ยนให้ นะครับเนาะก็รู้สึกว่าเปิดช่องนี้แบบเอาจริงเอาจังเนี่ยใช้เวลาเพียงหกวันคนติดตามสองร้อยนะครับก็ สองพัน ไม่ใช่สองร้อย สองพัน คนเนี่ยรู้สึกเหมือนโอ้โหปลาบปลื้มดีใจนะครับสำหรับหลายๆเสียงที่ตอบรับกันมาอย่างท่วมท้น นะครับช่องแรกยังไม่สามารถทำได้ขนาดนี้เลยนะครับช่องแรกใช้เวลาสามเดือนฝ่าจะมีคนติดตามนะครับประมาณสัก หนึ่งพัน คนเนาะแต่ช่องนี้ใช้เวลา เพียงแค่ไม่ถึงนะครับเขาเรียกว่าไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับแรงผลักดันตรงนี้อย่าปักก็จะผลิตผลงานดีๆออกมาให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับนะ ต้องบอกว่าชื่อตัวละครนะครับในเวอร์ชันหลังๆเนี่ยหรือว่าในที่เป็นลูกเล่มแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยผิดเพี้ยนไปจากแต่ก่อนนะครับนะอย่างนั้นเนี่ยมาเริ่มกันเลย น้ำเลือดในกายเนี่ยถูกเผาจนแทรกซึมเข้าสู่กระดูกและกล้ามเนื้อ หมดแล้วร่างกายร่างเนื้อเนี่ยเป็นอาวุธสังหารที่สมบูรณ์แบบโดยแท้ มองดูร่างสีดำ เมื่อนะครับมารายที่แม้แต่เขาเนี่ยก็ยังรู้สึกถึงกลิ่นอายคุกคามจางๆนั้นเสี่ยวเหยียนเนี่ยระบายยิ้มเล็กน้อยในดวงตาดำจัดมีรอยยิ้มพิลึกวูบขึ้นตามด้วยเสียงตวาดมือเนี่ยนะครับขาหนึ่งเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ที่ห่อหุ้มร่างกายนั้นก็เริ่มเบาบางลงคึม ชั่วขณะที่เพลิงมารบัวพิสุทธิ์เนี่ยมอดมารายราชามังกรอุดรที่หลับตาแน่นในเตาอาคีกับพันเบิกตาสีสันแดงฉานที่คุ้นเคยปรากฏขึ้นพร้อมกับเสียงหัวเราะเลือดเย็นแผ่ดังเซียวเหยียนขอบใจที่ช่วยเราราชามังกรรุร่วงกระบวนการ หลอมไม้เขาเรียกว่าหลอมไหม้นี้เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจจะให้เจ้าได้รู้จักความร้ายกาจของร่างกายนี้สักครา ถ้าจะตำหนิก็ตำหนิความสับเพร่าของตัวเองที่เพียงสะเทือนจิตวิญญาณของเราราชาแตกสลายเถอะ เจ้ารู้ไหมว่าร่างกายของมังกรสุญญตาภพก็คือจิตวิญญาณจิตวิญญาณก็คือร่างกาย ในเตาอัคคี เงาร่างบึกบึนที่ดำทะมึนเนี่ย จนขึ้นเงานะครับนั้นเนี่ยแงนหน้ารั่นหัวเราะตามด้วย หนึ่งหมัดชกออกถึงกับกระแทกเตาอัคคีพังทลาย จากในมือใหญ่เนี่ยตะปบเข้าสู่ร่างเสี่ยวเหยียนราชามังกรอุดรสิ้นลมไปแล้วถึงกับฟื้นคืนชีพอีกครา แรงลมซัดกระโชกในในห้องรับปานวายุ กำปั้นยักษ์สีดำทะมึนของราชามังกรอุดรประหนึ่งคมดาบแห่งเทพสังหารโจมตีไปที่ศีรษะเสี่ยวเหยียนอย่างไม่ปานี เหตุพลิกผันเฉียบพลันเพียงพอจะทำให้ใครก็ตามหน้าถอดสีทว่าเงาร่างผอมสูงเบื้องหน้าเตาอัคคีกลับมิได้คลายยิ้มบนใบหน้าเพราะเช่นนี้เขามองดูอีกฝ่ายเนี่ยถาโถมมานั้นอย่างเชื้อชายื่นมือเนี่ยออกมาแล้วแตะอากาศเบาๆดังกึก ภายใต้การแตะนิ้วเซียวเหยียนร่างของราชามังกรอุดรที่พึ่งมาพันเนี่ยนิ่งคว้าง เปลวเพลิงสีชมพูเป็นกลุ่มๆเนี่ยฉีดพุ่งออกมาห่อหุ้มทั่วร่างจากนั้นเนี่ยเจาะเข้ากระโหลกศีรษะควบคุมซากวิญญาณของราของร่างนี้อย่างว่องไว ปัดซบเจ้าทำอะไรกับข้าเหตุพลิกผันเนี่ยอีกคำรบทำให้ราชามังกรอุดรเนี่ยตื่นตระหนกตวาดด่าด้วยความโมโห ราชามังกรอุดร สำแดงอุบายซ่อนจิตวิญญาณต่อหน้าข้าเช่นนี้ท่านประเมินตัวเองสูงไปแล้ว กับเสียงตะคอกของอีกฝ่ายเสี่ยวเหยียนเนี่ยกลับระบายยิ้มบางพลังจิตวิญญาณของเขาแก่งกล้ากว่าราชามังกรอุดรไม่รู้กี่เท่า แล้วมีหรือจะปรากฏความผิดพลาดชั้นต่ำเช่นนี้ แต่หนึ่งฉากตรงหน้ากลับเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยอยากเห็นมากที่สุด วิธีการหลอมสร้างหุ่นเชิดโดยทั่วไปแม้ร่างกายหลอมออกมาได้จะแข็งแกร่งมากและไร้ความรู้สึกเจ็บปวด แต่อย่างไรหุ่นเชิดก็คือหุ่นเชิด ปราศจากประสบการณ์ต่อสู้รบที่เป็นของตนเองโดยสิ้นเชิงฉะนั้น เสี่ยวเหยียนย่อมไม่มีทางนำวัตถุดิบชั้นเยี่ยมเนี่ยอย่างราชามังกรอุดรไปหลอมสร้างเป็นหุ่นเชิดชนิดนั้น ด้วยพลังฝีมือของเขาเนี่ยในตอนนี้ ในเมื่อจะหลอมสร้างก็ต้องหลอมสร้างชนิดสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หุ่นเชิดสมบูรณ์แบบไม่เพียงต้องมีร่างกายแข็งแกร่งดุจโลหะ ปราศจากความรู้สึกเจ็บปวดยังต้องถึงพร้อมด้วยประสบการณ์ต่อสู้ และวิธีฆ่าคนอันเจนจัดช่ำชอง แต่ปกติแล้วหุ่นเชิด ถูกกำกับควบคุมโดยผู้เป็นนาย หากไม่ให้ความใส่ใจหุ่นเชิดฝีมือสูงเพียงใดก็แรแข็งทื่อ และหุ่นเชิดลักษณะนี้ยังห่างจากคำว่าสมบูรณ์แบบอีกไกลหากคิดจะปรับปรุงข้อต่อชนิดนี้นั้นก็ต้องทำให้หุ่นเชิดมีสติปัญญา หรือก็คือประสบการณ์ต่อสู้ที่พอเหมาะพอดี ราชามังกรอุดรเนี่ยผ่าศึกมานักต่อนักประสบการณ์ต่อสู้ยิ่งกว่าโชคโชน ขอเพียงรอหลอมซากวิญญาณส่วนนั้นของเขาสำเร็จ แล้วผนวดรวมกับหุ่นเชิดอย่างกลมกลืนเช่นนั้นหุ่นเชิดที่ถือกำเนิดขึ้น จะเป็นอาวุธสังหารชั้นดีอย่างแท้จริง วันนั้นเสี่ยวเหยียนเนี่ยสะเทือนจิตวิญญาณของราชามังกรอุดรแตกสลายกับจงใจหลงเหลือเสี้ยวหนึ่งซุกซ่อนเอาไว้ในร่างและซากวิญญาณที่เขาเนี่ยสืบทอดความโหดเหี้ยมทารุณจากร่างเดิม ของราชามังกรอุดรเสี้ยวนี้ก็แฝงตัวอยู่ด้วยเช่นกัน จนกระทั่งถึงตอนที่เสี่ยวเหยียนเนี่ยหลอมไหม้ร่างกายนี้จนแข็งแกร่งสุดขีดเขาค่อยระเบิดพิษสงออกมาเช่นเข่นฆ่าเสี่ยวเหยียนแต่เสียดายเขาหาทราบไม่ว่านี่เป็นหลุมพรางที่เสี่ยวเหยียนเนี่ยขุดล่อเขาเอาไว้ มีเพียงซากวิญญาณเสี้ยวนี้ผนวกรวมกับกายเนื้อหุ่นเชิดถึงจะสมบูรณ์แบบเฮ้อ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  เสี่ยวเหยียนเนี่ยดูราชามังกรอุดรที่ถูกเปลวไฟอาบท่วมร่างกาย หัวเราะเฉยชาเขารู้สึกได้ว่าตอนนี้ไฟพิเศษปิดล้อมซากวิญญาณของราชามังกรอุดรอย่างแน่นหนาอย่า ถึงตอนนี้ราชามังกรอุดรคลายสังหรณ์ใจขึ้น แววผวาวูบไหวในดวงตาทว่าไม่ทันได้พูดจาเสี่ยวเหยียนกับตวัดมืออย่างเย็นชาพัน เพลิงมารบัวพิโสดโหมฮือเข้าไปกลืนกินซากวิญญาณนั้น อุณหภูมิร้อนสุดนะครับสยองหลอมไหม้ หมดจดในเวลาไม่กี่นาที หลังซากวิญญาณของราชามังกรอุดรถูกหลอมไหม้กระแสพลังไร้รูปเป็นสายๆพันปรากฏขึ้นในเพลิงมารบัวพิสุทธิ์จากนั้นค่อยๆร่องรอยออกมาแทรกซึมเข้าในสมองหุ่นเชิดภายใต้การควบคุมของเสี่ยวเหยียน ภายใต้การแทรกซึมกระแสพลังไร้รูปเหล่านี้ร่างของราชามังกรอุดรตอนแรกดวงตาเบิกกว้างก็ค่อยๆเปล่งประกายความว่าง วาวคมกริบอันเยียบเย็นดุจโลหะ บวกกับเรือนร่างดำเมือบประหนึ่งเหล็กดำมองไกลๆน่าจะเกรงขามสุดเปลี่ยนปานนอกจากนั้นร่างกายซึ่งเดิมทีแข็งแกร่งก็หยุดนุ่ม ขึ้นมาความนุ่มนวลชนิดนี้หากมิใช่ ย่อยน ผ่อนคลายแต่คือความ ซุ่มซ่อนพลังกำสุดเขาเรียกว่าพลังกำลังสุดสะพรึงที่พร้อมจะปะทุออกมาในพริบตา ในจุดซึ่งไม่เป็นที่สังเกต มองดูเงาร่างดำทะมึนตรงหน้าเสี่ยวเหยียนระบายลมหายใจเฮือกหนึ่งดีดนิ้วเบาๆเลือดหยดหนึ่งพุ่งยิงจากปลายนิ้วไปแตะลงระหว่างคิ้วของเงาร่างนั้น พันกลายเป็นตาโลหิตจางๆดวงหนึ่งเนี่ยและความรู้สึกเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณก็บังเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ต่อไปเจ้าก็เรียกว่าราชาหรือราชันอุดรแล้วกัน ได้ยินคำพูดเสี่ยวเหยียนเงาบึกบึนนั้นสีหน้าแปรเปลี่ยนทันใดสุดท้ายกลับเปล่งเสียงแหบแห้งไร้ความรู้สึก ขอรับเจ้านาย หุ่นเชิดตัวนี้แตกต่างจากหุ่นเชิดที่ผ่านมาหุ่นเชิด หุ่นมารฟ้าปราศจากสติปัญญาโดยสิ้นเชิงทุกสิ่งต้องพึ่งพาคำสั่งของผู้เป็นเจ้านาย ของนะครับของมันเนี่ยแต่ราชันอุดรตัวนี้กลับต้องแค่ เสี่ยวเหยียนเนี่ยขยับความคิดมันก็จะเคลื่อนไหวทันทีนอกจากนั้นระหว่างการต่อสู้กับผู้อื่นยังปราศจากความแข็งกระด้าง เหมือนหุ่นเชิดทั่วไปกิริยาท่วงท่านั้นเหมือนกับราชามังกรอุดรมาเกิดใหม่อย่างไรอย่างนั้น ราชามนุราชาอุดรตอนนี้ หรือราชันอุดรตอนนี้น่าจะเทียบได้กับเทพยุทธ์ห้าดาว เสี่ยวเหยียนเสียดสีลูกคางนะครับพางพินิจราชันอุดรไม่หยุด หุ่นเชิดระดับเทพยุทธ์ห้าดาวนี่ถ้าข่าวแพร่ออกไปไม่ทราบจะสร้างความสะเทือนเรือนลั่นปานใดแต่เสี่ยวเหยียนกลับรู้สึกไม่พอใจนักพลังฝีมือเฉพาะของตัวราชันมังกรอุดร ก่อแววจะบรรลุถึงระดับหกดาวแล้วบวกกับร่างกายที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ ขีดจำกัดสูงสุดของหุ่นเชิดตัวนี้ไม่ควรหยุดนิ่งอยู่เพียงเท่านี้ หุ่นเชิดไม่อาจสำแดงปานยุทธขณะโจมตีต้องอาศัยพละกำลังกายล้วนๆร่างกายของราชันอุดรตอนนี้แม้ผ่านการหลอมรวม ด้วยเพลิงมารบัวพิสุทธิ์แต่ประสิทธิผลที่ได้กลับยังไม่สูงเท่าที่ควร หุ่นมารฟ้าในอดีตอาศัยการดูดซับพลังงานสายฟ้ามากมายระดับพลังฝีมือหุ่นเชิดที่หลอมสร้างคราวนี้ เสี่ยวเหยียนย่อมเลือกวิธีการหลอมแบบเดียวกันคือผสมผสานวัตถุดิบพิเศษบางอย่างเข้าในร่างกายราชันอุดร ทำให้มันมีคุณสมบัติในการดูดซับพลังงานสายฟ้าเช่นเดียวกัน และขีดจำกัดในการดูดซับมันยังสูงกว่าหุ่นมารฟ้าพวกนั้นอย่างเทียบไม่ได้ ดังนั้นตอนนี้มีเพียงเรื่องเดียวที่ต้องขบคิดก็คือจะไปส่อหาพลังแห่งสายฟ้าจากที่ใด หากอาศัยการปรุงโอสถเพื่อชักนำสายฟ้าโอสถเกรงว่าต่อให้เสี่ยวเหยียนปรุงจนเหนื่อยตายก็ไม่มีทางทำให้ราชาอุดรทะลุถึงระดับเทพยุทธหกดาวบางทีน่าจะลองไปที่นั่นดูสักเที่ยว เสี่ยวเหยียนคุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนหัวเราะเบาๆจากนั้นเนี่ยไม่รอช้าหมุนกายเดินออกนอกห้องทันที ท่าทางด้านหลังเนี่ยมีราชันอุดรเนี่ยตามมาติดๆราวกับเงาของเขาก็มีปาน ออกจากห้องกรรมฐานเสี่ยวเหยียนเนี่ยเห็นไฉหลินในร้านตึกตั้งแต่แวบแรกฝ่ายหลังเนี่ย เหลียวหน้ามาราวกับผู้รู้ว่ามีคนมองขณะที่เห็นราชัน อุดรด้านหลังเสี่ยวเหยียนแววตาแบบตกตะลึงฉายวาบในดวงตาเพราะการหลอมไหม้ของเพลิงมารบัวพิสุทธิ์สิบวันเรือนร่างของราชันมังกรอุดรเกิดความเปลี่ยนแปลงรุนแรงบวกกับเนื้อตัวที่ดำเมี่ยมเหมือนโลหะ ไม่ว่าใครก็มองไม่ออกว่านั่นคือราชันมังกรอุดรผู้มีชื่อเสียงโหดทมิฬของเผ่ามังกรสุญญตาภพท่านนั้น หลอมสร้างสำเร็จแล้วเสี่ยวเหยียนเนี่ยพยักหน้ากลับไม่คิดอยู่ตรงนี้นานหลังบอกกล่าวไฉหลินเนี่ยสองคำก็เหินทะยานออกไปห้วงมิติเวิ้งว้างนอกเกาะมังกรพร้อมกับราชันอุดรอย่างรวดเร็วคึกคึก กลางห้วงมิติเวิ้งว้างอันมืดมิดดำจู่ๆมีสายฟ้าคำรามต่ำๆกระหึ่มเป็นวงกว้าง เมื่อเคลื่อนสายตามองไปตรงจุดขอบของความมืดนั้น แสงสีเงินสว่างโร่อัศนีบาทขนิดใหญ่มาหือมาเนี่ยประหนึ่งมังกรยักษ์กู่ก้องคึกขนอง เสี่ยวเหยียนลอยตัวกลางอากาศมองดูบ่อ วิชุดนะครับเขาเรียกวินชุดขนาดมหึมาตรงหน้า นี่คือสถานที่เขาใช้เขี้ยวกำหุ่นมารฟ้าในอดีต และเป็นสถานที่ที่เขาได้เจอกับอาจารย์ใหญ่ของสำนักนั้น มางเทียนจือหรือหมากเทียนจือนะครับ ตอนนั้นเนี่ยหมาเทียนจือเนี่ยถูกกระแสไฟฟ้าดำไล่กวดจนต้องวิ่งหนีกระเซาะกระเซิง สำหรับกระแสดำเนี่ยหรือกระแสไฟฟ้าสีดำที่ว่านี้ตอนนั้นเนี่ย เสี่ยวเหยียนเพียงรู้แค่ว่ามันน่ากลัวมาก ไม่กล้าปะทะด้วยเด็ดขาดแต่ตอนนี้เป้าหมายของเขากลับเป็นกระแสไฟฟ้าสีดำที่เคยฆ่า นะครับหรือตามฆ่าหมาเทียงจือจนปัสสาวะแทบราด เมื่อตอนนั้นนั่นเอง เขาต้องการหยิบยืมพลังแห่งสายฟ้าของบ่อวินชุแห่งนี้เนี่ยมายกระดับราชันอุดร ถึงขั้นสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริงไป ลูกตาดำจัดจับนิ่งบนบ่อวินชุที่มีสายฟ้าฟาดอย่างบ้าดีเดือด เสี่ยวเหยียนเนี่ยแยบยิ้มเย็นชาร่างถลาปานนำหน้าเงาร่างดำขนับของราชันอุดรก็ตามหลังไปทันทีปีนั้นขณะเสี่ยวเหยียนเข้าสู่บ่อวินชุบต้องระมัดระวังสุดขีดด้วยเกรงว่าจะถูกสายฟ้ากระหน่ำใส่แต่ยามนี้เผชิญหน้ากับดินแดนแปลกประหลาดที่น่าสะพรึงแห่งนี้เขากลับค่อนข้างเยือกเย็นร่างเนี่ยโฉบผ่านบึงวินชุอย่างไม่เร่งร้อน และก็ไม่ช้าและเมื่ออัศนีบาทขนาดใหญ่เนี่ย แรปป้าบตลอดเวลาเหล่านั้นเข้าใกล้รัศมี ยี่สิบสามสิบ ฟุตรอบกายเขาก็กลับอยู่ชะงักฉับพลัน แล้วเบียงหลบเป็นแบบว่าเขาเรียกเบี่ยงหลบเป็นพลวันเพราะพวกมันรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่น่ากลัวสุดขีดชนิดหนึ่งจากบนเรือนร่างผอมเพรียวนั้น ตลอดเส้นทางเสี่ยวเหยียนไม่ได้หยุดพักแต่ ตรงนิ่งครับเขาเรียกว่าตรงดิ่งเนี่ยไปในสุดของบ่อวินชุ มีเพลิงมารบัวพิสูจน์คุ้มกายพันกระแสไฟฟ้าของที่นี่ถึงกับไม่กล้าบุกเข้ามา ลำดับสามแข่งทำเนียบไฟพิเศษว่าไม่จอมปลอมบึงบึงวินชุกว้างใหญ่เหลือประมาณแต่ด้วยระดับความเร็วของเสี่ยวเหยียน เวลาไม่ถึงสิบนาทีก็เข้าใกล้ด้านในสุดแล้ว มิน่าตอนนั้นอาจารย์ใหญ่หมางเทียนจือเนี่ยหมาเทียนจือเนี่ยถึงเลี้ยวกลับแทบไม่ทัน ขณะบรรลุถึงพื้นที่ชั้นในสุด เสี่ยวเหยียนแลเห็นสภาพโดยรอบที่จู่ๆก็มืดมัว เงยหน้าแหงนมองกระแสไฟฟ้าสีดำที่แหวกว่ายไปมาเป็นฝูง ราวกับมังกรสีดำต่อให้ด้วยพลังฝีมือของเขาตอนนี้ก็ยังอดปั้นหน้าเคร่งขรึมไม่ได้ มันน่ากลัวจนแบบว่าเขาเรียกว่าเกินขนานับนะครับ มันเหมือนกับว่าเป็นแหล่งรวมกระแสไฟฟ้าแหละนะ ก็ตอนนี้เนี่ยเพิ่มให้นะครับเราก็เพิ่มกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีนี้นะครับนะเอากันให้ตายกันไปข้างนะครับ เฮ้ยแป๊บหนึ่งลืม ต้องใช้คำว่าลืมอีกแล้วนะครับนะ ผมเพิ่งเหลือบเห็นว่ามันต้องเป็นตอนที่ห้าแล้วนะครับโอ้โหไม่น่าไม่น่าไม่น่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวตัดตอนท้ายเอาแล้วกันนะครับนะภาพอาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวเหมือนทุกทีนะครับเพราะเนื่องจาก ผมลืมใส่ อี พี นะครับว่ามันเป็นตอนที่ห้านะครับดังนั้นเนี่ยเจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะจ๊ะ